ชาวราศีมีน ตรงฐานดวงชะตาชาวราศีมีน ได้ไพ่เดอะซันอ่าถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ก็เอง เอออ่ะสำหรับชาวราศีมีนอาจารย์ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวราศีมีนตรงกับชีวิต เรื่องหนี้เรื่องสิน เรื่องพี่เรื่องน้องเรื่องหุ้นส่วนเรื่องบริวารนะแต่ในช่วงนี้หนึ่งถึงสิบห้านี้ สำหรับชาวราศีมีน มีทั้งโชคมีทั้งลาภ ใครอยากได้โชคได้โชคใครอยากได้ลูกได้ลูกใครอยากได้ผัวได้ผัว ทันทีเป็นแบบนี้ก็ไง เป็นแบบนี้เอาเป็นว่าชาวราศีมีน ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีก่อนขึ้นปีใหม่สองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ราขาเอาเป็นว่าชาวราศีมีน ตรงฐานดวงชะตา ได้ไพ่เดอะซันถือว่าเป็นไพ่ที่เลิศเลอ perfect ส่วนในตำแหน่งของการเงินต้องบอกว่าชาวราศีมีน จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากธุรกิจ การทำมาหากินที่ติดขัดอยู่ลูกค้าเก่าๆที่หายไป จะกลับมาหาชาวราศีมีนเป็นแบบนี้ที่ราคาแล้วใครที่มีเรื่องมีราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย ต้องบอกว่าชาวราศีมีนจะได้เจอคนที่เก่งจะได้เจอคนที่มีฝีมือ เข้ามาช่วยเหลือชาวราศีมีนเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ที่ราคาใครที่ตกงานอยู่ ใครที่กำลังรอคำตอบอยู่ ใครที่กำลังรอเรียกสัมภาษณ์อยู่ชาวราศีมีน จะได้รับข่าวดีเกี่ยวเรื่องของการเรื่องของงานเป็นแบบนี้ที่ราคาอืมนะ ขาว่าจะกดกิ่งเดี๋ยวมันจะถี่ไปอ่ะเอาเป็นว่าในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของการเงินอาจารย์ต้องบอกว่า ชาวราศีมีนมีรายได้เข้ามาแยะก็จริงในช่วงนี้แต่อาจารย์ก็ต้องบอกว่าไพ่หกเหรียญหมายความว่ายังไงชาวราศีมีนยังมีเรื่องใช้จ่าย ยังมีเรื่องในการจับจ่ายใช้สอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรีโนเวทบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่หรือว่าการจะส่งลูกไปร่ำไปเรียนยันต่างประเทศ เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าชาวราศีมีนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามีนาคมจนถึงวันที่สิบสอง เมษายนที่ราขาอ่ะสำหรับชาวราศีมีนก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งราศีที่ จะมีความโชคดีแต่จะต้องทายว่า ชาวราศีมีนความโชคดีเนี่ยเขาเรียกว่า พุ่งไปยัน ปีหน้าเชียวนะ ฮะว่าแบบนี้อ่ะแต่บางครั้งบางคราวชาวราศีมีนตัดสินใจชาวราศีมีนเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วบางครั้งบางคราว คิดว่ามันจะจะต้องแบบนี้แล้วอาจารย์อาจารย์เทพอาจารย์เทพคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แต่บางครั้งบางคราวมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนนะถ้าตัดสินใจไม่ได้ให้โทรหาหมอดู แล้วถามว่าอาจารย์เทพต้องเป็นมึงคนเดียวหรือเปล่า ไม่จำเป็น หมอดูท่านใดก็ได้แต่อาจารย์ก็ต้องบอกว่าไอ้หมอดูตาม Facebook แล้วไม่มีโปรไฟล์ขอให้ระแวดระวังนะถ้าจะดูขอให้ดูเป็นหมอดูที่เห็นหน้าเห็นตาในช่อง เอ่อ YouTube ต่างๆจะดีกว่า นะเพราะหลายๆท่านก็โดนหมอดูหลอกเหมือนกัน เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นี่ละค่ะอ้าวส่วนในเรื่องของการเสี่ยงการเสียวก่อนหน้านี้เสียเงินเสียทองไปกับการพนันนะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยไม่ว่าจะเป็นหวยหุ้น ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี Super วี ไอ พี อะไรเหล่านี้ แต่ในช่วงนี้จะต้องบอกว่าชาวราศีมีนจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตลาภผลเกี่ยวเรื่องของที่ดินนะบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของกองมรดก แล้วไม่สาไม่สามารถที่จะจัดสรรปันส่วนให้เรียบร้อย ในช่วงสิบห้าวันนี้ ชาวราศีมีนจะได้รับข่าวดีนะ ส่วนในเรื่องของการเดินทางชาวราศีมีนขอให้ระแวดระวังเรื่องของอะไร สภาวะร่างกายอาจจะเป็นลมเป็นแล้งอย่าลืมพกยาอมยาดมยาลมยาหม่อง เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินทางมาแน่ส่วนใครที่ กำลังจะศึกษาในเรื่องของการลงทุนนะ ไม่ว่าจะลงทุนในเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ยานพาหนะ หรือหลายๆท่านกำลังวางแผนว่าทำงาน ประจำแล้ว อยากจะหารายได้พิเศษเข้ามาอยู่ ให้ได้อาจจะได้มีสตุ้งสตังเข้ามาอยู่ในมือนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนอาจารย์ต้องบอกว่าในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากถ้าคิดจะทำอะไร ขอให้เริ่มลงมือทำแต่ที่สำคัญอาจารย์ต้องบอกว่าชาวราศีมีน ไพ่พระฤาษีหมายความว่าชาวราศีมีนอาจจะต้อง
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
จัดสรรปันส่วนเวลาให้กับในเรื่องของการศึกษา นะหลายหลายท่าน อยากจะเปิดร้านอยากจะทำธุรกิจแต่บางครั้งบางคราวอาจจะต้องใช้ในเรื่องของเอกสารเพื่อจะทำธุรกิจให้ได้ แต่ในครั้งนี้อาจารย์บอกว่าใครที่กำลังสอบอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เปิดร้าน เปิดรวง ต้องการใบไปให้กับในในหน่วยของรัฐบาลนะในหน่วยราชการชาวราศีมีนจะประสบความสำเร็จบางท่านอาจจะขอกรีนคาร์ดบางท่านอยากจะเป็น citizen ที่ประเทศนั้นๆนะหลายๆท่านอยากจะได้ใบประกาศเพื่อจะไปเปิดทำธุรกิจต่างๆในช่วงนี้ต้องบอกว่าดวงชาวราศีมีนเปิดเต็มที่ล้านเปอร์เซ็นต์เอาแค่สิบห้าวันนะ นี่แค่ถ่ายแค่สิบห้าวันเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าใครที่มีความวิตกกังวลเรื่องของการสอบใครที่มีความวิตกกังวลในเรื่องของเอกสารในช่วงนี้เอกสาร จะผ่าน นะถ่ายแม่งแบบนี้ที่ราคาเป็นแบบนี้อ่ะก่อนหน้านี้ชาวราศีมีน ลูกค้าเก่าๆอาจจะหายไปลูกค้าใหม่ๆก็ยังไม่เข้ามาก็หมายความว่า บางครั้งบางคราวโชคชะตาของเรา มันยังไม่ถึงจังหวะเวลาที่พออาจที่จะเขาเรียกว่ามันจะลงตัวมันอาจจะมาเร็วกว่าเดิมหรือมันอาจจะไปช้ากว่าเดิมแต่ยังไงก็มาเป็นแบบนี้ในส่วนเรื่องของตำแหน่งลูกหลานบริวาร อาจารย์เทพต้องบอกว่าชาวราศีมีน บางครั้งบางคราวเราทำธุรกิจ หลายๆท่านมีลูกน้องบริวารอยู่ในมือแต่ก็ไม่ได้ดั่งใจนะ ชาวราศีมีนอาจจะต้องลงมือลงแรงเองเพื่อจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นแต่อาจารย์ก็ มีคำแนะนำ ใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วมีลูกน้องบริวารหลังจากนั้นพอมันเกิดปัญหา ให้คนที่อยู่ใกล้ปัญหาที่สุดเป็นคนแก้ไข หลายหลายท่าน ทำธุรกิจแล้วพอมีปัญหาจ้างคนข้างนอกมาแก้ปัญหามันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ปัญหาจะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดแต่ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจเขาเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ชาวราศีมีนตอนนี้บอกว่าความรักไม่ค่อยสนใจเลยสี่ถ้วยขึ้นมา ก็หมายความว่า ชาวราศีมีนได้เจ็บปวดเกี่ยวกับความรักมามากมาย คิดว่ามันจะใช่คิดว่าอีลวงนี่แม่งอาจจะใช่สุดท้ายเลิกกับอีลวงไปล่ออีเลียมต่อแล้วถามว่าอีเลียมมันใช่หรือเปล่าสุดท้ายก็โดนอีเลียมหักหลัง เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนรู้สึกว่าไม่อยากได้แล้วทั้งหำทั้งหีบในช่วงนี้ขออยู่เดียวๆฮะเป็นแบบนี้นะเพราะอะไรมันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นก็คือเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิต เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของความรักอาจารย์ต้องบอกว่า ยังไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมันนะชาวราศีมีนก่อนหน้านี้เป็นไงโอ้โหตกหลุมรักใครบางคน Hello Hello how are you What is your name Harry อ่ะ ไปเจอกันใน Facebook แล้วก็ติดต่อกันไปติดต่อกันมาจะนอนก็นอนไม่ได้เพราะอะไรตั้งกล้องไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะขี้ก็ขี้ไม่ได้เพราะอะไรตั้งกล้องยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะความรักแบบออนไลน์ความรักแบบข้ามโลก บางครั้งบางคราวความรักเหล่านี้มันก็ทำให้เรามีชีวิตชีวา แล้วหลายๆท่านที่เกิดในราศีมีนก็ถูกหลอกมาค่อนข้างแย่นะ โปรไฟล์เลิศเลยโปรไฟล์เลิศเลยชื่ออะไรอดัมเหรอ คุยไปคุยมาขอยืมสตังค์ ขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีมีนจงระแวดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงในเรื่องของความรักฮะชาวราศีมีนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย บางครั้งบางคราวกูเดินอยู่กับผัวเนี่ยกูก็อิจฉาคนที่เดินคนเดียว เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้อ่ะเอาเป็นว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจารย์ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักก็ขอให้ระแวดระวังในเรื่องของอะไรคู่รักเอาเปรียบ นะ ใครที่เจอคู่รักก็ถือว่าโชคดีแต่แต่อาจารย์เทพต้องถามต่อไปว่าอาจารย์เทพ หลายๆคน สมหวังในเรื่องของความรักหลายๆคนก็ไม่สมหวังในเรื่องของความรักแม้จะเกิดในราศีเดียวกันอยู่ที่ว่าการสร้างกรรมดีการสร้างบารมี ใครสร้างสมมามากกว่ากันฮะไม่ได้หมายความว่าการทำนายครั้งนี้จะเป็นของทุกคนแล้วอาจารย์ก็ต้องบอกต่อไปอีกว่าเรื่องของหวยเรื่องของโชคเรื่องของลาภถูกแน่แต่ถามว่าทุกคนหรือเปล่าไม่อ่ะบางท่านอาจจะจะไปแอบดูราศีต่างๆแอบดูแอบดูแอบดูเฮ้ยอาจารย์เทพไอ้เฮียมึงทายว่าถูกทุกราศีเลยเหรอ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยราศีนี้จะต้องถูกอยู่ราศีเดียวราศีนี้จะต้องติดคุกอยู่ราศีเดียวไม่ใช่ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบไหนอาจารย์ต้องทายแบบนั้นนะ แล้วถ้าตัดสินใจไม่ได้อาจารย์เทพจะลงทีจะล่อแม่งหมดตัวขายบ้านขายช่องแล้วเล่นหวยเลยดีเปล่าถ้าไม่มั่นใจให้โทรหาหมอดูเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อ้าวส่วนคนที่โสดล่ะอาจารย์เทพ คนที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิษเพ่งเล็งแลตรงฟากกระแจงตะแคงคอยดูตามดูลำแพนต้องบอกว่าชาวราศีมีน ความรักในครั้งนี้ถามว่าสมหวังมา เจอความรักก็จริงแต่ชาวราศีมีนจะได้ความรักแบบแก่ๆเฮ้ยอาจารย์เทพปากหมายไรเฮีย ความรักหมายความว่าไงหมายความว่า ชาวราศีมีนจะได้เจอคนรักที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวเป็นแบบนี้ อายุอาจจะมากหน่อยแต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะอะไรหำยังใช้ได้ <laughs> เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเอานะความรักครั้งใหม่จะก่อเกิดขึ้นนะสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะ หมายความว่าในเรื่องของการอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นการอุปถัมภ์ในเรื่องของความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นการอุปถัมภ์ในเรื่องของเงินทอง ชาวราศีมีนจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้าม ก็หมายความว่าใครที่มีหำหีบก็จะอุปถัมภ์ใครที่มีหีบหำก็จะเข้ามาอุปถัมภ์เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้อ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วส่วนในเรื่องของการเดินทางอาจารย์บอกไปแล้วว่าใครเดินทางก็ขอให้ติดยาอมยาดมยาหม่องไปด้วย นะส่วนเรื่องของอุบัติเหตุอาจารย์ไม่เห็นไพ่อุบัติเหตุเลยก็ถือว่าโอเคเขาเรียกว่าถ้าอะไรรู้สึกไม่ดีก็ ขอให้เตรียมตัวไว้นะเรื่องของหยุกเรื่องของยาอ่ะเอาเป็นว่าเรื่องของการทำมาหากินใครอยากจะได้งานในช่วงนี้จะได้งานนะเปลี่ยนงานก็จะได้งานใครอยากถูกหวยได้หวยแปดหมื่นล้าน ทายแบบนี้อาจารย์เทพทายแบบนี้อ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับเรื่องของความรักอาจารย์ต้องบอกไปแล้วว่าถ้าเจอก็เจอคนที่มีอายุมากกว่าแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถเป็นอย่างดีอ่ะหลังจากนี้อาจารย์ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวจะ สนับสนุนรายการโดย All Day Fresh ผลไม้สกัดเย็น หาซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้ที่โลตัสสาขาบางนานะอ้าวไม่ใช่ พี่เรนูโมโมโกเจแปนสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นสินค้ามือสองคุณภาพดีเริ่มต้นที่สิบห้าบาทถนนหทัยราษฎร์ทีละขาอ่ะเอาแค่นี้ละกันเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของอะไร อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของสะพานบุญแล้วก็เดี๋ยวจะมองในอาจจะพูดในเรื่องของฮวงจุ้ยสักหน่อยนึงหลายๆท่าน ส่งรูปมาให้อาจารย์ดูถามอาจารย์เทพตรงนี้ดีหรือเปล่าตรงนี้ดีเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่าสะพานบุญในครั้งนี้อาจารย์เข้าไปเช็คในเรื่องของ ตัวเลขตอนนี้ได้แปดคันกว่าแล้วนะแปดคันครึ่งก็หมายความว่าเงินเข้ามาอยู่ที่ในบัญชีสะพานบุญ แปดหมื่นห้าพัน กว่าบาทเมื่อกี้อาจารย์แอบเข้าไปดูแล้วท่านใดอยากจะทำบุญบุญเพื่อน้องวิวแชร์เพื่อน้องสะพานบุญโอนเงินเข้ามาที่บัญชีหนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้าเอาเป็นว่า อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า นรกมีจริงหรือเปล่า สวรรค์มีจริงหรือเปล่าก็ไม่เคยไป แต่ถามว่าสยามสแควร์มีจริงเปล่ามีอยู่จริง ถามว่าเมืองเกียวโตมีอยู่จริงหรือเปล่ามีอยู่จริงแต่นรกสวรรค์ไม่รู้เอาเป็นว่า ในชาตินี้ที่เราเกิดมาถ้าเรา เรามีโอกาสดีกว่าคนอื่นดีกว่า หลายๆคน ถ้าเราอยากจะทำบุญนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงที่เรามีชีวิตเป็นช่วงที่ดีที่สุดที่เราจะได้แบ่งปันเอาเป็นว่า รถวีลแชร์เพื่อน้องตอนนี้ได้แปดคันครึ่ง แปดคันครึ่งแล้วนะ เอาเฉพาะท่านที่อยากกระทำบุญอยากทำจริงๆไม่คิดลบไม่คิดอะไรทั้งสิ้นถ้าคิดว่าเฮ้ยโอนตังค์ให้อาจารย์เทพแล้วอาจารย์เทพมันจะต้องเอาไปซื้อบุหรี่ดูดแน่เลยมันต้องเอาไปซื้อกัญชาเสพแน่เลยเหี้ยนี่ไม่ต้องโอนมานะน่าจะสักประมาณไม่น่าเกินสัปดาห์นี้อาจารย์จะเอาเงินเกือบทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหมดนะต้องมีติดถุงไว้บ้าง เกือบทั้งหมดเอาไปทำบุญให้กับน้องๆน้องๆอาจารย์เชื่อว่าเขาต้องการรอโอกาส นะ อ่ะแต่ไปทุกทีก็ไม่เคยเห็นน้องสักทีเลยเอาแค่นี้แล้วกันเอาแค่นี้หลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของอะไร เรื่องของฮวงจุ้ยซะหน่อยหนึ่งฮวงจุ้ยหมายความว่ายังไงถ้าในตาม นิยามของมันจริงๆก็เป็นเรื่องของลมกับน้ำเป็นเรื่องของการ บริหารจัดการลมบริหารจัดการน้ำบริหารจัดการเรื่องของชัยภูมิ หลายๆท่าน อยากจะขายของแต่ก็ไม่รู้ว่าทำเลที่ดีคือตรงไหน นะทำเลที่ดีคือควรจะเป็นที่ที่มีการรวมผู้คนมากๆตรงไหนที่มีคนมากๆตรงนั้นมีพลังงานแล้วเงินก็คือพลังงานนะ อย่าคิดว่าเฮ้ยฉันขายแบบนี้แล้วมีคู่แข่งห้ามคิดแบบนั้นทำไมเยาวราชแม่งขายเหมือนกันหมดเลยไอ้นี่แม่งกับเกาลัดผ่านไปอีกสอง เก้าไปสองเก้าไอ้เฮียนี่กับเกาลัดไปตรงนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดผ่านไปหน่อยก๋วยเตี๋ยวไก่ผ่านไปหน่อยก๋วยเตี๋ยวหมูทำไมถึงอยู่ได้ เพราะฉะนั้นความคิดของเรา จะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ของเราเอาเป็นว่าเรื่องของชัยภูมิมีความสำคัญ ตามทางโค้งโค้งนอกโค้งในที่ไหนดีนะแล้วในช่วงอยู่ตรงจังหวะยูเทิร์นรถดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นทางสามแพร่งดีหรือเปล่า มันก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้สิ่งนั้นทำอะไรเอาเป็นว่าเรื่องของชัยภูมิมีความสำคัญดูถ้าชัยภูมิผิดไม่ต้องไปปรับฮวงจุ้ยเลยทำยังไงแม่งก็เฮียนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการหาชัยภูมิสำคัญแต่มันก็มีวิธีแก้เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าท่านใดที่มีบ้านอยู่แล้วหรือท่านใดที่กำลังจะสร้างโรงงานจะไปเช่าโรงงานเช่าโกดังลองดูซิว่าเฮ้ยถ้าจะต้องปรับฮวงจุ้ยเอายังไงก่อนดี ง่ายๆที่สามที่พวกเราสามารถดูกันได้ทำกันได้ก็คือเอาเป็นว่าถ้ามีสินแสหรือว่าจ้างสินแสพื้นฐานเลยนะหรือว่าจะไปจัดเอง ถ้าตอนนี้เรายืนอยู่หน้าบ้านแล้วหันหน้าออกไปทางหน้าบ้านหน้าบ้านเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นทางหลักทางฮวงจุ้ยก็หมายความว่าเป็นลานนกแดงอ่ะต้องการอะไรต้องการพลังงานต้องการแสงค่อนข้างมากต้องการบริเวณที่โล่งแต่ไม่ได้หมายความว่าให้โล่งจนไม่มีชีวิตชีวา ปลูกต้นไม้ได้เปล่าอาจารย์เทพอาจารย์เทพ ปลูกได้ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยหน้าบ้านธาตุไฟมีน้ำไม่ได้ไม่ใช่อันนั้นปัญญาอ่อน ฮะด้านหน้านกแดงซ้ายมือเรา ตำแหน่งมังกรนะมังกรแล้วมีอะไรหัวมังกรตรงเนี้ยควรจะเป็นเคาน์เตอร์ควรจะเป็นอะไรที่มีการเคลื่อนไหว นะมีลูกค้ามานั่งแถวนี้หรือว่าจับจ่ายใช้สอยอยู่แถวนี้ตรงเนี้ยมีความสำคัญ ในเรื่องของความเคลื่อนไหวส่วนด้านขวามือเป็นตำแหน่งเสือขาวอะไรที่ ไม่ค่อยได้ขยับก็ขอให้อยู่ในตำแหน่งนี้จะเป็นรูปภาพจะเป็นอะไรที่มันไม่ได้มีความเคลื่อนไหวก็ตำแหน่งนี้แต่จำไว้ว่าต้องมีความยืดหยุ่นต้องมีความยืดหยุ่นส่วนด้านหลัง เป็นทิศของอะไรเต่าดำ เต่าดำมังกรเขียวเสือขาวหงแดงมันมีอยู่แค่นี้แล้วการที่จัดบ้านจัดร้านควรจะมีตำแหน่งเขาเรียกว่า ตำแหน่งกลางบ้านหรือว่าหัวใจบ้านขอให้มีบริเวณโล่งให้เขาสักหน่อยหนึ่งมีจังหวะหายใจนะจะแต่งบ้านไม่ได้หมายความว่าเดินเข้าไปปุ๊บไอ้เฮียชนโซฟาเลยต้องมีตำแหน่งให้เขาต้องมีบริเวณเขาเรียกว่าลานรับพลัง เป็นแบบนี้นะแล้วการที่เราจะนั่งนั่งตรงไหนที่มันรู้สึกมั่นคงยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเฮ้ยมงคลอัปมงคลโชคดีโชคร้ายยังเพิ่งไม่ต้องสนใจมัน เอาเป็นว่าการนั่งให้นั่งพิงกำแพงดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดไม่ว่าจะไปดิวงานไม่ว่าจะไปเจอใครก็แล้วแต่ให้หลังชนกำแพงไว้ จะมีความมั่นคงมากกว่า นี่คือเคล็ดลับ ไม่ใช่เรื่องยาก ฮะ เอาแค่นี้ละกันนะแล้วที่สำคัญเป็นเรื่องอะไรเรื่องของความสะอาดมีความสำคัญมากๆหน้าบ้านควรจะมีความสะอาด แต่ถ้ามีเด็กมันอาจจะเปิดบ้างเปื้อนบ้างแต่ถ้ามีเวลาก็ขอให้ทำเสียเป็นแบบนี้นะ แล้วที่สำคัญ ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยของเราเนี่ยเรื่องของจิตใจเรื่องของร่างกายเรามีความสำคัญมากๆไม่ใช่แค่จัดบ้านแล้วมันจะรวยเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางเนื้อวางตัวเรื่องของจิตใจเราดีหรือยังถ้าเราจิตใจไม่ดีทำธุรกิจอะไรแม่งก็เจ๊งเพราะเราคิดแต่จะไปเอาเปรียบเขาอ่ะแค่นี้ละกันหลังจากนี้หลังจากนี้อาจารย์เทพจะพูดถึงเรื่องของอะไร กระเป๋าสตางค์สั่งรวยไม่ได้เล่านานแล้วเอาเป็นว่าไม่มีการพยากรณ์แล้วหลังจากนี้ขายของ ตอนนี้ขายกระเป๋าสตางค์สั่งรวยแล้วช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่เข้ามาเต็มทีคริสต์มาส Thanksgiving อะไรพวกนี้เอาเป็นว่า ก่อนหน้าที่อาจารย์จะมาเป็นหมอดูอาจารย์เล่นดนตรีอยู่ที่สีลม นะแล้วการเดินทางแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เดินทางจากบ้านตั้งแต่เวลาห้าโมงไปถึงที่ทำงานประมาณสักทุ่มครึ่ง มันมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่มีการเล่นกีฬาสีกันระหว่างกีฬาสีเหลืองกับกีฬาสีแดง เส้นทางการเดินรถของอาจารย์ได้เปลี่ยนไปจากเดิม แทนที่จะไปลงที่ศาลาแดงเอ้ยไปลงที่อนุสาวรีย์อาจารย์จะนั่งรถตู้ไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยแล้วนั่ง บี ที เอส ไปลงที่ศาลาแดงแต่วันนั้น อาจารย์ได้เปลี่ยนเส้นทางจากมีนบุรีไปลงที่พระรามเก้า วันนั้นเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตของอาจารย์ไปตลอดกาลในเรื่องของการเงินการทองเอาเป็นว่านักดนตรีตัวเล็กๆเล่นดนตรีมายี่สิบกว่าปีไม่มีจะแดก มันได้แค่เท่ฮะได้แค่เท่ผู้หญิงมั่งเมามั่งแม่งก็มีอยู่แค่นี้แต่ในวันนั้นอาจารย์ต้องขอบคุณนักกีฬาสีไม่ว่าสีเหลืองไม่ว่าสีแดง การเปลี่ยนเส้นทางเดินรถจาก มีนบุรีไปพระรามเก้าอาจารย์ก่อนที่จะเข้าไปในช่องทางซื้อตั๋วของ เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดินด้านซ้ายมือก่อนที่จะเข้าไปใน ในการซื้อตั๋ว อาจารย์ได้เดินเข้าไปมันมีเวลาเหลือก็เดินเข้าไปในร้าน บี ทู เอส อาจารย์ได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวอาจารย์ได้เฝ้าอ่าน สามรอบบอกตรงว่าอ่านสามรอบเพราะเป็นคนที่เข้าใจอะไร ค่อนข้างยาก หลังจากอ่านเสร็จในความเขาบอกว่า ถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการลองเปลี่ยนกระเป๋าเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่ มันมีเรื่องของกฎคูณสองร้อยเท่าหมายความว่าไม่ใช่ว่ากระเป๋าทรงยาวอะไรก็ได้ แต่มันหมายความว่ามันควรจะมีมูลค่าในตัวของมันเอง นั่นคือกฎคูณสองร้อยเท่าซื้อกระเป๋าราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เอาราคาของกระเป๋าคูณตัวเลขสองร้อย นั่นคือรายได้ต่อปีของเรานี่เขียนโดยคุณคาเมดะ นี่คืองานวิจัยคุณคาเมดะเป็นใครคาเมดะเป็นใครจาเทพปัญญาอ่อนเฮีย เอาเป็นว่าคุณคาเมดะเป็นคนที่ตรวจสอบบัญชีของนักนักธุรกิจบริษัทต่างๆทั่วประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาเฝ้าสังเกตว่าลักษณะแต่ละคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการบริหาร ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเหมือนกันหมดแม้กระทั่งอาจารย์เล่นดนตรีอยู่สีลมอาจารย์เนี่ยเล่นอยู่ร้านรถเฮาส์บาร์บีคิว เดินไปประมาณสองก้าวอยู่ตรงถนนจะติดกับถนนธนิยะแถวนั้นเขาเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของคนญี่ปุ่น แล้วร้านนี้ถ้าเดินเข้าอาจารย์บอกเลยว่าเข้าไปเนี่ยสมัยตอนที่อาจารย์เล่นมีแต่ฝรั่งมีแต่ญี่ปุ่นคนไทยค่อนข้างน้อยมากเพราะอะไร ราคาค่อนข้างแพง แล้วอาจารย์ฟังสังเกตญี่ปุ่นใช้จริงก็เปล่าญี่ปุ่นใช้จริงจำไว้ว่าคนญี่ปุ่นคนจีนคนไทย มีเขาเรียกว่ามีความเชื่อคล้ายๆกันมาก มาถึงนั่งเสร็จปุ๊บวางกระเป๋าทรงยาวสามคนเลยอาจารย์สังเกตอาจารย์ตั้งแต่อ่านหนังสือมาสังเกตว่าไอ้เหี้ยมใช้จริงนี่หว่าแต่คาเมดะไม่ได้หลอกเรานี่หว่า มีความเชื่อขึ้นมา หลังจากเขาเรียกว่า ตอนที่อาจารย์เงินเดือนออกอาจารย์ตัดสินใจอ่านสามรอบสามรอบตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเงินเดือนเกือบทั้งหมดด้วยความเชื่อนะหลังจากนั้นจากความเชื่อทำให้เราเป็นไงไม่มีจะแดก สามเดือนแรกบอกเลยว่าไม่มีกินเลยนะหลังจากนั้นห้าเดือนอาจารย์เทพห้าเดือนล่ะเป็นหนี้เป็นสินเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วก็ยังไม่ดี แต่ในใจเขาคิดว่าเฮ้ยก็แค่เชื่อมันว่ะ แต่ชีวิตก็รอดมาเจ็ดเดือนแล้วแต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเดือนที่สิบเอ็ดอาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนได้ครั้งแรกในชีวิตคือหลังจากเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะเขาบอกว่าถ้าวันนี้ กระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนโรงแรม ถ้าลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วโรงแรมชั้นดีแบบนี้เข้ามาอยู่แล้วรู้สึกสุขสบายรู้สึกว่าเขาปลอดภัยซิปรู้ได้ ถามว่าเขาจะกลับมาอีกหรือเปล่าเขาจะกลับมา เขาจะชวนเพื่อนชวนฝูงมาด้วย เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นอะไรที่จะต้องประหยัด ซื้อของแพงไปเลยอะไรที่ใช้นานๆซื้อของแพงไปเลยแล้วถ้าวันนี้ อยากจะซื้อของขวัญชิ้นพิเศษให้ใครสักคนหนึ่งคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน เป็นญาติเป็นลูกน้องซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวสุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเป็นของขวัญให้เขา ตัวนี้ตัวพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ส่วนตัวคลาสสิกไหนวะ ตัวสีน้ำเงินตัวคลาสสิก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ลดราคาจาก หนึ่งหมื่น เอ้ย ลดราคาจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับตัวคลาสสิก ส่วนตัว crossbody กำลังมา crossbody รุ่นเศรษฐี crossbody สิบสองนักษัตร แล้วกระเป๋าทุกใบผ่านพิธีปะพรมน้ำมนต์พุทธคุณเขาเรียกเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองปลุกเสกทุกใบทีละขาที่ราคาเป็นแบบนี้ อาจารย์เทพแล้วต้องใช้เมื่อไหร่อาจารย์เทพต้องใช้เมื่อไหร่ใช้เดี๋ยวนี้อ่ะแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของตัวเลขหน่อยนึง ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะช่วงนี้ที่อาจารย์ทำนายอยู่ก็เข้าวันที่เอ่อวันที่หนึ่งหรือวันที่สองวะเนี่ย ไอ้เฮียทำไมหายใจขัดขัดวะเนี่ย ก็เขาเรียกว่า ปลายฝนต้นหนาวนะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพซื้อเสื้อผ้าที่มันอุ่นๆใส่เข้า สามสองสาม สามสองสาม เลขเด็ดจากไอ้ไข่ บางท่านก็ถูกหวยบางท่านก็โดนหวยแดกอ่ะก็ถือว่าบุญใครบุญมันละกันส่วนตัวเลขที่ไอ้ไข่ให้ไปก็ถือว่าเป็นตัวเลขสำหรับชาวราศีมีนอาจจะไปกลับไปกลับมาลดทอนแล้วก็แล้วแต่นะเอาแค่นี้ละกันทีละขา